อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางเนาะ ขอบพระคุณทุกยอดวิวนะคะ ที่ติดตามติดต่อกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆเลย มาสำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางเนาะ ที่หลากหลายท่านรอคอยนะคะ แล้วก็ของออกมาถึงร้านแล้ว อยากจะบอกว่าสวยมากๆเลยเป็นรายการลุ้นไม่ จะว่าเป็นลุ้นหรือเปล่าเนาะ มีค่ะ เขามีเป็นลุ้นเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยว น้องปาจะมีตัวอย่างให้ชมนะคะ ด้านหน้าเนี้ยที่น้องปาลงเอาไว้นะคะ นี่ ด้านต้นคลิปเนาะ น้องปาจะ มีกราฟิกนะคะ ให้ชมเอาไว้ก็คือเป็นลุ้นพิเศษนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษ ก็คือจะฝังพลอย5สีนะคะ มีแดงเขียวชมพูส้มขาว แล้วน้องปาก็มือดีมือดีนะคะ เขาสร้างเพียงแค่สีละ100ลูกเท่านั้นนะคะ น้องปาก็มือดีซะด้วยนะคะ แกะได้ ฝังพลอยนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นสีส้มแหละ นี่นะคะ ตามตัวอย่างนี้เลย รุ่นนี้ค่ะ เป็นลูกอมลายเซ็นมหามงคล8รอบนะคะ หลวงปู่อิ่มค่ะ ที่วัดทุ่งนาใหม่ นะคะ เป็นลูกอมลายเซ็นนะคะ ก็เป็นลายเซ็นหลวงปู่ทุกลูกเลยนะคะ ที่หลวงปู่เมตตาเขียน หลวงปู่เมตตาเขียนมาให้นะคะ พร้อมกับกำกับด้วยยันมหามงคลเนาะ แล้วก็ ลงรักค่ะ ปิดทองตามแบบฉบับโบราณ นี่เลย ทองก็น้องปาก็แตะแล้วก็ ทองหลุดติดนิ้วมาเลยนะคะ สวยงาม สวยงาม ก็เป็นรายการที่เขาซีลเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นคือลูกนี้น้องปาก็คงไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันไม่สวยแล้วอะ เพราะว่าทองเขาพอเราโดนปุ๊บเนี่ย ทองเขาก็ติดเลย แล้วอย่างที่บอกมือดีมือดีจริงๆค่ะ น้องปาแกะออกมาเห็นไหม พี่ๆทุกท่านเห็นไหมคะว่าเขาเป็นซีลกล่องเอาไว้นะคะ น้องปาแกะออกมามือดีได้ฝังพลอยด้วย พลอยเนี่ยเขาจะฝังแค่สีละ100ลูกเท่านั้นนะคะ นี่เลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยงามเป็นลูกอมผงนะคะ เป็นลูกอมผงลายเซ็นนะคะ เป็นลูกอมลายเซ็นค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นปิดทองลงรักปิดทองนะคะ สวยงามมากๆปาว่าออกมาแล้วสวยค่ะ ลูกสวยด้วยกลมสวยเลยนะคะ ก็ไปลุ้นกันเอานะน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วราคาไว้ให้เนาะใต้คลิปนะคอมเมนต์แรกเลื่อนลงไปดูนะคะ หลายท่านบอกว่าไม่เห็นลงราคาเลยไม่เห็นลงราคา อยู่ด้านล่างนะคะ ล่างคลิปเลื่อนไปนะคะ เป็นคอมเมนต์แรกน้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้นะ มีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะ นี่มีเลขมีเลเซอร์นะคะ แล้วก็เป็นเลเซอร์ยันนะคะลายเซ็นหลวงปู่ นี่ สวยงามมากๆ เป็นลงรักนะคะน้องปาเหลือเพียงเท่านี้ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางเนาะที่สวยงามค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายภาคใต้ที่โด่งดังมากๆนะคะ บุญบารมี หลวงพ่อแผ่กระจายนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้เนาะทักทายได้นะคะ ก็พร้อมส่งค่ะ ทางร้านมีอีกหลายรุ่นนะ ของหลวงปู่อิ่มนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ ไปลุ้นกันเอานะ